สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับ เป็น รุ่น M4 นะครับตัวนี้ราง K1 นะครับ1ล็อตนะครับตัวนี้ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับ ราคานะครับ ราคา2,000นะครับ 2,000 รวมส่งนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเป็นงานยิงเร็วนะครับ ตัวนี้ งานจะเบานะครับ ตัวงานจะเบาท้ายจะเบานะครับ น้ำหนักเบานะครับ กระชับนะครับ ยกยิงนะครับ เป็นงานสำหรับเอาไว้ยิงเร็วยิงปลาผุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับตอนที่ผมเอาไปยิง ปลาผุดนะครับ ไว้ท้ายคลิปนะครับ ดูกันไปก่อนนะครับ ระบบไกเป็นระบบไก Easy Lock Stainless นะครับ มีตัวช่วยล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว Easy Lock นะครับ ตัวช่วยล็อก ครับ แล้วก็มี safe นะครับ ป้องกันการลั่นนะครับกด safe ยิงได้นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ดูแลให้ฟรีซ่อมให้ฟรีตลอดชีพนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ ระบบไกเราออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงนะครับ วัสดุที่นำมาทำนะครับ เป็น เกรดแข็งนะครับ ไม่สึกหรอง่ายๆนะครับ ก็กล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ในราคา 2,000 นะครับ ตัวนี้จะได้ roller ไปด้วยนะครับ ตัวงานยิงเร็ว ตัว M4 นะครับ ตัวนี้ ให้ roller ไปเลยนะครับ roller มูลค่า 180 บาท แถมไปในชุดนะครับ มีลูกดอกให้ 1 ลูกนะครับ ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้ 1 ชุดตามตัวอย่างนะครับ แล้วก็ปีกตามนี้นะครับ เป็นปีกสแตนเลสนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปลายราง K1 นะครับ ปลายราง K1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูตรงนี้นะครับ เพื่อรับสาย PE นะครับ สาย PE ที่อยู่ในท่อนะครับ จะเข้าไปฝังอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็ฝังตัว ในรางนะครับ ใต้ร่องลูกดอกนะครับ ลูกดอกอยู่ข้างบนนะครับ รูนี้ ส่วนรูข้างล่างเป็นรูสาย PE นะครับ เวลาเรายิงนะครับ ลูกดอก เวลาเรามัดลูกดอกนะครับ ก็ให้ปมเชือกมันอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาเราใส่สาย PE ก็ใส่ให้มันตกลงไปในรางเลยนะครับ ให้มันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ ให้ปมอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาเรายิงมันก็จะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนนะครับ เหมือนเอาพาดไว้ข้างปีกนะครับ มันจะไม่หย่อนลงมาพันกับปีก หรือว่าพันกับยางนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ ตั้งแต่ใช้งานมาผมยังไม่เคยเจออาการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ผลิตมาหลายหมื่นเส้นแล้วนะครับรางตัวนี้นะครับ ยังไม่เคยเจออาการลูกดอกติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ไม่เหมือนรางรุ่นเก่านะครับ รางรุ่นเก่าที่พาดตรงปีกก็จะติดอยู่บ่อยๆนะครับ ยิงไปสัก 40-50 ครั้งก็อาจจะติดครั้งหนึ่งนี้นะครับ ลูกดอกขาดทิ้งไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีแน่นอนปลอดภัยนะครับ 100% นะครับ ลูกดอกไม่ขาดทิ้ง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงเรื่อง ไม่ต้องไปพะวงนะครับ ว่ามันจะติดขัดนะครับ ตัวนี้ปลอดภัย 100% นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ 2,000 นะครับส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางนะครับ 2,000 จ่ายที่บ้านได้เลยนะครับตัวนี้ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียด ของงานนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับตัวนี้ติดกับพีแบบ ผมชอบนะครับผมชอบเป็นไม้ที่ติดกับพีนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ มันดูเหมือนมีอะไรสักอย่างนะครับมันไม่ดูเรียบๆไปเฉยๆนะครับ บางคนก็ชอบไม้ที่มันเรียบๆเป็นงานสีเข้มๆไปเฉยๆนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมชอบแบบติดกับพีนะครับมันจะ ดู มีลวดลายตัดนะครับดูสวยดีนะครับจะติดกับพี นะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอที่ผมเอาไป ยิงปลากันครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้สวาย สวาย สวายครับโอ้ยเชี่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 ย อุ้ย แสบมือครับ เฮ้ยกระบอกหลุดมือกระบอกหลุดมือครับทุกคน แสบมือเลย มือไหม้เลยครับ โอ้โห โอ้โห สวายเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดง่ายมากเลยนะครับ เวลา ยิงโดนแล้วมันจะชอบ ขาด ต้องค่อยๆเล่นนะครับ ตั้งแต่ยิงมาเนี่ย ยิงโดนส่วนใหญ่ จะหลุด เนื้อจะฉีกทิ้งนะครับ ต้องค่อยๆเล่นครับเนี่ยครับเห็นตัวแล้วครับ ถ้ามันสู้ก็คือต้องปล่อยนะครับ พยายามไม่ดึงสวนครับ นี่ครับโอ้โห สวยอยู่ครับ อุ้ยนั่นไง ขาดแล้ว ว่าแล้ว โอ้โห เนี่ยครับ เสียดายครับ เดี๋ยวดูกันใหม่ครับ อุ้ยไปแล้ว อุ้ยไปแล้ว โดนแล้วครับ กระบอกหลุดมือ สองครั้งแล้วครับวันนี้กระบอกหลุดมือ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ไม่สู้แรงนะครับอันตรายเพราะว่า สวายหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง ใจเย็นๆครับตัวนี้ ไม่อยากเล่นแรงนะครับ โดนสวายก็หลุดไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> ค่อยๆเล่นดีกว่า เนี่ย ใช้ได้ครับตัวนี้ ดูสิโดนยังไง หน้าซ้ำหรือเปล่า จะเข้าป่าแล้วครับ เนี่ยครับเข้าป่าแล้วครับ เข้าใต้ดอกกระเฉดแล้วครับ โอ้โห ไม่เป็นไร เข้าไปเลย ขอแค่อย่ามีตอก็พอ เนี่ย ค่อยๆเล่นครับ ไม่รู้ว่าโดนยังไงนะครับ ต้องค่อยๆก่อน ผมทำพลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> ขนาดว่า เล่นเบาๆแล้วนะครับตัว สวายเนี่ย ยังพลาด ตรงนี้ต้องใจเย็นๆครับ มาอยู่ตรงนี้ โอ้โห มีไซส์นะเนี่ย ใช้ได้นะเนี่ย ไม่ใหญ่ครับ อุ้ยติดนิดเดียวเองครับ อุ้ย อันตรายอันตราย ติดนิดเดียว โอ้เข้าดีอยู่ครับเนี่ยครับ เข้าดีโอเค ดูครับ ดูในน้ำเหมือนจะตัวเล็ก โผล่ขึ้นมาเหมือนตัวไม่ใหญ่นะครับดู นี่ครับ ดูความยาวนะครับ ความยาวเท่ากับพันท้ายปืนเลยนะครับ พันท้ายปืนเนี่ย ประมาณ80เซนนะครับ ถึงหัวนะครับเลยพันท้ายปืนอีกครับยาวกว่าพันท้ายปืนอีก ตัวนี้ครับ 2,000 ครับตัวนี้ 2,000 ได้ครบชุดนะครับได้ roller ด้วยนะครับตัวนี้ รุ่นใหม่นะครับ M4 นะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นราง K1 นะครับไก Easy Lock สแตนเลส ปีกค้างคาวสแตนเลสใส่ roller ให้นะครับตัวนี้ น้ำหนักเบานะครับสำหรับยิงปลาผุดยกยิงเร็วนะครับตัวนี้ ยิงดีมากครับ ออกแบบพันท้ายมา ได้แรงบันดาลใจมาจากท้าย M4 นะครับ แต่ว่าเราเสริมตรงนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ น้ำหนักเบามากๆนะครับเหมาะกับการยิงเร็วนะครับ วันนี้โดนสวายไปมือไหม้เลยครับดู ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ4โล5โลได้นะครับเดี๋ยวไปชั่งที่บ้านนะครับ ผมว่ายังไงก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 แน่นอนมีแน่นอนครับ5โล